ครับในส่วนของการใส่ยางในนะครับ สิ่งที่อยากให้นักเรียนเห็นก็คือ นะครับที่ตัวยางในเนี่ยจะมีเส้นใช่ไหมครับ เส้นสีฟ้า แล้วก็มีเส้นขอบของตัวยางที่เกิดจากตัว บล็อกในการหล่อยางขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งสีและเส้นตรงนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราใส่ยางนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ไว้เป็น ตำแหน่งในการสังเกตว่ายางนั้นไม่มีการบิดตัวนะครับ เมื่อเรา นะครับใส่เข้าไปในวงล้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อเราใส่ ยางในเข้าไปแล้วไม่บิดตัวแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ การที่เราจะใส่ยางในเข้าไปใน วงล้อนะครับ สังเกตว่าถ้าเรายัดฝั่งนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องหารู รูจุ๊บนะครับ ในการยัดเข้าไปถ้ายัดฝั่งนี้ นะครับ จะสังเกตว่าหนึ่งเรามองไม่เห็นรูนะครับสองก็คือเป็นการฝืนมือของเรานะครับ ในการยัดเข้าไปเนี่ยนะครับ ในการยัดยางในเนี่ย มันก็จะเป็นการยัดได้ยากและมองยากนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ทำการกลับด้านครับ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ เรากลับด้านแบบนี้นะครับ ให้ ตัวจุ๊บหรือตัววาล์วเนี่ยนะเรามักจะเรียกกันว่าจุ๊บเนี่ยนะครับ ตัววาล์วเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเราซะ เพื่อให้เรามองเห็นรูนะครับ แล้วก็ เห็นในจังหวะที่เรากำลังปรับแต่งซ้ายขวานะครับ เลื่อนในการใส่นะครับ ดูนะครับ หนึ่งครับ เราก็ใส่ลงไปครับ ครับเห็นไหมครับ เรามองไม่เห็น เห็นไหมครับ เราจะมองไม่เห็นตรงนี้ ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะ มันก็ทำให้เราฝืนเสียบนะครับ เราก็ทำการกลับด้านนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไป กลับด้านมาเป็นด้านนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้ว เห็นจุ๊บนะครับ เห็นรู นะครับ เราก็ทำการเสียบครับนี่เห็นไหมครับ ใส่ได้แล้วนะครับ ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ นะครับ น็อตเบอร์สิบสองของเรานะครับทำการล็อกไว้ เห็นไหมครับ ใส่ได้ง่ายขึ้น นะครับ เมื่อเรามองด้านนี้นะครับ มันไม่ฝืนข้อมือเรา ถ้าถ้าด้านนี้เราเราจะฝืนข้อมือนะครับ คนอาจจะไม่เคยก็อาจจะปวดแขนได้นะครับ เวลายัดนะแนะนำให้ฝั่งตรงข้ามแบบนี้ นะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มทำการ ใส่ยางในเข้าไปนะครับ ย้ำนะครับว่า นะครับ ตัว น็อตล็อกเนี่ยใส่แค่ประคองด้านปลายของตัวจุ๊บไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใส่เข้าไปเยอะนะครับ เพื่อให้มันให้ตัวได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการยัดครับ นะครับ จะเห็นว่ายางในมีร่องรอยของการงัดรั่วนะครับ จากการฝึกซ้อมของ รุ่นพี่พวกเรานะครับ มีการปะรั่วจากฝั่งด้านในของยางในนะครับ ไม่ใช่ขอบนอกนะครับ ก็แปลว่า เกิดจากการฝึกงัดรั่วนั่นเองนะครับ ไม่ใช่การถูกทิ่ม จากตัวฝั่งของ เหล็กแหลม จากตัวบริเวณยางนอกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการยัดเข้าไป นะครับ มันก็อาจจะมีปิ้นออกมาบ้างนะครับ เนื่องจาก ยางก็มีความที่ ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เหนียว อ่าโอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการเช็คครับ ดึงดู นะครับดึงดู เห็นไหมครับ เห็นสีไหมครับ นะครับจะสังเกตว่า ถ้าเรายัดดีเห็นไหมครับ สีฟ้าก็จะ เรียงไปเลยนะครับ เป็นแนว ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกันหมดเลยเห็นไหมครับอันนี้อาจารย์ ดึงให้ดูให้เห็นเลยนะครับว่ามีการเรียงตรงกันนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ สังเกตตำแหน่งจุ๊บของเรานะครับว่าต้องไม่เอียงนะครับจุ๊บอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เราก็จะเริ่มทำการ กดอีกหนึ่งขอบ ลงไปในวงล้อนะครับซึ่ง แนะนำให้กดบริเวณ ตรงจุ๊บไปหา ตรงข้ามจุ๊บนะครับ ตอนเราถอดตอนแรกนะเราเริ่มจากฝั่งตรงข้ามมาหาจุ๊บนะครับตอนประกอบก็ย้อนขั้นตอนนะครับเพื่อเวลาเรางัดสุดท้ายเหล็กสุดท้ายเนี่ย จะได้ไม่โดนตัวจุ๊บนะครับ เราก็ทำการกดครับการกดเนี่ยนักเรียนจะใช้มือเปล่าก็ได้นะครับ ใช้อุ้งมือมือเปล่าหรือจะใช้เท้า ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ นะครับในที่นี้อาจารย์ขออนุญาต ใช้เพียงแค่มือเปล่ากดนะครับ อาจจะใช้เท้ากดเดี๋ยวอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่จริงๆใช้ได้นะครับใช้ ส้นเท้ากดก็ได้นะครับ ครับ เราก็กดเข้าไปครับ พยายามกดให้ได้มากที่สุดครับให้เหลือเหล็กงัดน้อยที่สุด เพื่อป้องกัน การรั่วนะครับ อ่าสมมุติว่า นะครับสมมุติว่า ตอนนี้มีจุดที่อาจารย์ จงใจ นะครับค้างไว้ให้มันมีปัญหาอยู่สองจุดหนึ่งก็คือ ยังเข้าไม่สุดกับสองมีการหนีบจุบอยู่นะครับอันนี้จงใจคาไว้นะครับยังไม่ปรับแก้นะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการปรับแก้นะครับ ว่าปรับแก้อย่างไรนะครับตอนนี้จุบยุบไม่ได้นะครับ อ่าหลังจากที่เราพยายาม กดไปแล้วนะครับให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเหยียบครับ เหยียบด้านที่ ที่เราไม่ได้งัดนะครับเหยียบคาไว้เพื่อป้องกัน ขอบของยางนอกไหลตามมานะครับเหยียบไปเลยครับ แล้วก็ ใช้เหล็กงัดยางเหมือนเดิมนะครับหงายขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับหงายขึ้นช้างกูอยู่ไหนเหมือนเดิมนะครับ หงายขึ้นแล้วก็ทำการงัดเลยครับนะครับอันนี้พอดีอาจารย์ถนัดซ้ายนะครับอาจารย์ก็เลยใช้มือซ้ายนะครับแล้วก็งัดครับ กดเข้าไปนะครับ นะครับ กดเข้าไปพยายามกดเข้าไป นะครับ ทีละน้อยนะครับเพราะถ้าเยอะเกินเนี่ย นะครับถ้าเยอะเกินเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปโดน อย่างไหนนะครับ อีกสักหนึ่งเหล็กนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ เข้าเรียบร้อย เรามาตรงสังเกตตรงนี้ครับที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จงใจคาไว้เห็นไหมครับตอนนี้ จุบยุบไม่ได้ซึ่ง หลายๆ ครั้งหลายๆคนเนี่ยฝึกใหม่ๆเนี่ยจะเจอปัญหาแบบนี้ เห็นไหมครับจุบยุบไม่ได้ครับจริงๆเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาในการ ดูแลบริเวณจุบตรงนี้ก่อนที่เราจะประกอบทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ง่าย แต่กรณีที่ เวลานักเรียนฝึกใหม่ๆนักเรียนอาจจะเจอปัญหาเนี้ยด้วยความที่นักเรียนก็พยายามที่จะใส่ยางให้เสร็จนะครับแต่ว่า ตำแหน่งเนี้ยนักเรียนไม่ได้สังเกต นะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับตัวนี้ ย้ำว่านี้อาจารย์จงใจปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้ให้ยุบไม่ได้ให้มัน นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นที่ยางนอกนะครับ นะครับหนีบยางในไว้นะครับเราก็ทำการครับ นะครับใช้ด้านนี้เหมือนเดิมนะครับ โค้งด้านโค้งนะครับ เห็นไหมโค้งลงไปเสมอยางแบบนี้นะครับ ขอบยางลงไปนะครับแล้วก็แทงเข้าไปนิดเดียวครับ งัดยางนอกขึ้นมาครับนิดนึง ระวังอย่าให้โดนยางในนะครับแล้วก็ ทำการ นะครับ จัดกด จุบลงไปนะครับ เห็นไหมครับอีกรอบหนึ่งอันนี้หายแล้วหายติดแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ กรณีจุบติดนะครับจากยางนอกที่บีบยางในอยู่นะครับเราก็ โค้งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ งัดขึ้นมานะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งนะครับ กดจุบลงไป ในขณะกดอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ งัด กด ปล่อยนะครับปล่อยตัวงัดนะครับเอาเหล็กออก แล้วถึงจะปล่อยมือนะครับ เช็คครับ อ่าเห็นไหมครับ จุบยุบได้แล้วนะครับเมื่อจุบยุบได้แล้วนะครับเราถึงจะทำการ นะหมุนเข้าไป นะครับยังไม่ต้องล็อกแน่นนะครับ หมุนไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการใส่ซ้อน เข้าไปนะครับด้านที่กดลงอยู่ข้างบนนะครับด้านที่กดลงอยู่ข้างบนหรืออยู่ด้านนอกนั่นแหละครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขันสอน นะครับ ขันแค่พอสุดเกลียวนะครับแค่แน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไขไม่ออกนะครับอพอสุดเกลียว หลังจากนั้นก็ทำการ เติมลมนะครับในการเติมลมเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปแยกออกไปอีกนะครับให้ให้เห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ให้สังเกตอย่างนี้ก่อนครับเสียงนี้ครับ อันนี้คือเติมไม่เข้านะครับเสียงนี้คือเติมไม่เข้านะครับการเติมลมยางเข้าเนี่ยเสียงจะต้องเงียบนะครับจริงอยู่ครับมันมีตัวหนีบตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยมันมีหนีบก็จริงนะครับแต่อย่าไปเชื่อว่ามันจะหนีบอยู่ นะครับมันมีหนีบอยู่นะครับมันหนีบไม่อยู่หรอกนะครับอีกรอบนึงนะครับเสียงแบบนี้ คือเติมไม่เข้านะครับเสียงที่เติมเข้าคือต้องเงียบนะครับ อ่ะ ใครกลัวนะครับนะครับกลัวว่ามันจะระเบิดนักเรียนนับสองนะครับ นะครับเติมเอ่อเติมนับสองนะครับดูนะครับ นะครับ นับหนึ่งสองนะครับเสียงลมจะต้องไม่มีออกมานะครับ เสียงแบบนี้นะครับเงียบๆแบบนี้นะครับ นะครับหนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเติมเข้า สมมติเราเติมเกินเราก็ปลดนะครับ บางรุ่นมันจะมีให้กดระบายได้อีก นะครับ สังเกตที่นิ้วโป้งนะครับ กดออก อันนี้คือระบายลมนะครับ อาจารย์ก็จะเติมไปที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเติม ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ ได้ค่าที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย สังเกตนะครับ ที่จุ๊บเนี่ยจะมี เห็นไหมครับ น็อตจะเด้งกลับขึ้นมาเองแหละ อย่างที่บอกว่าถ้าจุ๊บมันตรงนะครับ และการที่เรามือขันตั้งแต่แรกเนี่ยครับ จุ๊บมันจะขึ้นมาเองนะครับ หลังจากที่เราเติมลมไป แล้วก็มือหมุนเข้า นะครับ แล้วก็ ใช้ประแจแหวนเบอร์ สิบสอง นะครับ ในการ ขันล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ เป็นการ ประกอบยางหรือเปลี่ยนยางนะครับ หรือบริการยางจากการรั่วซึมเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ